หัดตีกอล์ฟได้ไม่เท่าไหร่ นายนนท์ของเราก็หมดแรงซะแล้วล่ะค่ะ ถึงกับต้องหลบร้อนมาพักผ่อนชิลๆที่โรงแรม เอสเคป หัวหินกันเลยทีเดียว ที่นี่มีอะไรดึงดูดใจนายนนท์ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่โรงแรมชื่อว่า Escape หัวหินนั่นเองครับแล้วก็อยู่กับพี่เชอรี่นะครับสวัสดีพี่เชอรี่ครับครับพี่เชอรี่ครับที่
สวัสดีค่ะ
Escape หัวหินเนี่ยครับมีห้องพักกี่รูปแบบและแต่ละรูปแบบเนี่ยมีความแตกต่างมีสไตล์ยังไงบ้างครับ
อืมก็มี Sea Sand Sun Sea เนี่ยก็คือง่ายๆเข้าไปเนี่ยถ้านึกถึงทะเลนี่ก็ต้องนึกถึงสีฟ้าใช่ไหมคะเข้าไปถึงปุ๊บก็จะสามารถได้กลิ่นเข้าไปก็จะมีกลิ่นพิเศษของแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็เป็น
Sand ครับ
Sand ใช่ Sand นี่ก็จะเป็นสีออกเหมือนกับทะเล
ทรายหรือเปล่าครับ
ทรายบนทะเลนะคะ ก็จะเป็นผืนทรายจะออกสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆและอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็น
Sun
Sun ใช่ ซึ่ง Sun เนี่ยถ้าเดาออกก็คงเดาออกอยู่แล้วก็เป็นสีแดงพระอาทิตย์เข้าไปก็จะรู้สึกแบบว่า
พระอาทิตย์ใช่ไหม
energy ค่อนข้างดี เพลงที่ฟังเนี่ยก็จะรู้สึกคึกคักขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วกลิ่นเนี่ยก็จะหอมสดชื่นเป็นอารมณ์เปปเปอร์มินต์เลย
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long.
นอกจากที่อยู่ใกล้ในตัวเมืองแล้วเนี่ยเดินทางง่ายใกล้กับตลาดฉัตรไชยแล้วเนี่ยหาดทรายข้างหน้าของโรงแรมเราเนี่ยค่อนข้างสวยมากเป็นประมาณ
ครับ
สี่ กิโลเมตรที่สวยที่สุดของหัวหินตื่นเช้าไหมคะปกติ
ตื่นปกตินอนเช้าครับพี่
อ๋อนะคะ หน้าชายหาดนี้นะคะปกติตักบาตรเนี่ยเราก็สามารถมีพระมา
ครับ บิณฑบาต
บิณฑบาตนะคะ
ครับ
ตอนเช้าๆแล้วก็ใส่สามารถแบบว่าบอกพนักงานที่โรงแรมไว้ก่อนได้ว่า ต้องการจะใส่บาตรนะคะพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็สาเขาก็จะเตรียมไว้ให้หนึ่งชุด
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเรื่องของ after you นะคะ
ครับ
ก็เอาขนมสำหรับช่วงซัมเมอร์มาเสิร์ฟกันพิเศษเลยค่ะ
คือร้านขนมเค้กที่ชื่อว่า After You ที่ดังๆอะนะพี่
ใช่เป็นร้านขนม
ส่วนตรงนี้แหละครับ
ชอบขนม
พี่เชอรี่ครับ
โอ้
อันนี้คือยังไงฮะ
ตรงนี้คือนำเสนอเลยก็คือจริงๆเรามีค็อกเทลนะคะที่ที่นี่เนี่ยเป็นที่นิยมมาก วันนี้พี่เอามาให้ดูสองอย่างก่อนก็คือเป็น Red Coral
ครับ
ก็คือเป็นชื่อของร้านอาหารเราที่นี่นั่นเอง กับอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นทำจากโอริโอแล้วก็แอลกอฮอล์บางอย่างเนี่ยนะ
ครับ อืม
อืมเป็นไงคะ
มีกล้วยอะไรเงี้ยด้วย
ใช
รู้สึก่ว่าปากเปื้อนดีครับ
เออเปื้อนจริงค่ะ
ครับตึงชอบอันนี้ครับ
<laughs> อืม
เพราะว่าผมน่าจะไม่ใช่ The Sweetest Guy แล้วล่ะฮะ
อ๋อโอเคนะคะ
ครับผมเป็นปะการังสีแดงครับ
เออก็มีความสดใสอย่างงี้ไงคะ
ครับ วันนี้ผมได้ทุกอย่างเลยนะผมได้ไปเที่ยวโรงแรมสวยๆชายหาดนะครับเรียบร้อยฮะผมไม่โดนของหวานอีกแล้วซึ่งอร่อยมากนะผมกินไม่หยุดเลยนะครับพี่จอยอิจฉาผมแล้วสิฮะเอาเป็นว่ายังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่เชอรี่ก่อนนะครับขอบคุณมากครับเอาละฮะก็วันนี้สนุกสนานครบถ้วนนะครับแต่ว่าเทปหน้านะครับนนท์ก็ยังคงอยู่ที่หัวหินเนี่ยแหละครับจะมีอะไรน่าตื่นเต้นต้องติดตามนะครับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงคะจอย นายนนท์เขาไปมาครบขนาดนี้แล้วทั้งอาหารการกิน แล้วจอยล่ะคะ มีอะไรมาสู้เขาได้หรือเปล่า